บทที่ 1661 เมื่อนานาโกะแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเธอกำลังคิดถึงเย่เฉินในใจของเธอ เย่เฉินซึ่งซ่อนตัวอยู่บนกำแพงในที่สุดก็เห็นร่างที่เคลื่อนไหวในลานด้านล่าง เขาเลี่ยงการรักษาความปลอดภัยของคฤหาสน์ของอิโตะและวนรอบคฤหาสน์ของตระกูลอิโตะจากนั้นจึงเห็นนานาโกะซึ่งเขาห่วงใยเสมอมา เมื่อเห็นนานาโกะสวมชุดกิโมโนพร้อมมวยผมบางเย่เฉินก็ถอนหายใจ ไม่อยากบรรยายเกินจริงที่จะบอกว่านานาโกะเป็นมาตรฐานของเทพธิดาในนิยายยามาโตะนาเดชิโกะเธอคือผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบเธอสวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นเธอมาแน่นอน อย่างไรก็ตามตอนนี้นานาโกะเธอนั่งอยู่บนรถเข็นซึ่งทำให้เย่เฉินประหม่าเล็กน้อย เธอมีความตั้งใจเข้าร่วมรอบชิงชนะเลิศกับฉินเอ่าเสวียนและยังสามารถยอมรับความพ่ายแพ้จนจบการแข่งขันสิ่งนี้ทำให้เธอเกิดบาดแผลทางร่างกายอย่างมากมายและบอบช้ำในตอนนี้เย่เฉินต้องการกระโดดจากกำแพงโดยตรงและพบกับเธอแต่เมื่อเขาคิดอีกทีจะใช้วิธีการแบบไหนถ้าเธอกลัวตัวเองจะอธิบายยังไงดี ถ้าเธอถามตัวเองว่ามาทำไมจะอธิบายได้อย่างไร หากปรากฏตัวขึ้นโดยตรงต่อหน้าเธอมันก็อาจจะดูน่าอายไปไหม เย่เฉินซึ่งมีคุณสมบัติทางจิตใจที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดลังเลใจในขณะนี้ ขณะเดียวกันที่โตเกียวซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร เรียวโตะมัตสึโมโตะผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายตอนนี้ยังคงดำเนินเกมที่โหดร้ายของเขาต่อไป ในขณะนี้เขาให้ลูกน้องที่อุ้มซูจื้อเฟยและซูจื้อหยูรอโอกาสที่จะฆาตกรรมและกล่าวโทษอิโตะในขณะนี้เขาให้ผู้คนอีกระลอกหนึ่งเริ่มวางแผนรอบใหม่ในโตเกียว เขาเป็นเหมือนตัวตลกที่ชั่วร้ายในภาพยนตร์เรื่องแบทแมนอัศวินรัตติกาลที่ตั้งใจให้ทุกคนแข่งฆ่ากันเองก่อนจากนั้นจะค่อยๆฆ่าพวกเขาทีละคน ครั้งนี้เป้าหมายของเขาคือทาคาฮาชิ เออิจิ เรียวโตะมัตสึโมโตะรู้สึกเสมอว่าเมื่อสองพี่น้องตระกูลซูถูกลักพาตัวเขาจะทิ้งปัญหาเล็กๆน้อยๆให้กับตระกูลทั้งสองแต่นั่นก็ไม่อาจเพียงพอที่จะทำให้ทั้งสองตระกูลต้องหันหน้าเข้าห้ำหั่นกัน ดังนั้นเขาจึงต้องวางแผนสองชั้นเพื่อเพิ่มความบาดหมางนองเลือดระหว่างสองตระกูลนี้ เลือดและเลือดเท่านั้นที่จะทำให้ผู้คนเสียสติและเข้าห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่ง ดังนั้นในเย็นวันนี้เขาจึงเล็งเป้าไปทางทากาฮาชิมาจิซึ่งแขนของเขาถูกเข้าเฝือก ทาคาฮาชิเออิกิเป็นชายหนุ่มกลัดมันในวัยของเขา อาการบาดเจ็บที่แขนและเฝือกจะไม่ส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ของเขา และเขาเองก็เป็นที่รู้จักกันดีที่โตเกียวในฐานะหนุ่มเจ้าสำราญบรรดาสาวๆและเพื่อนฝูงนักแสดงที่มีชื่อเสียงหลายคนในโตเกียวเป็นคู่รักและของเล่นสำหรับเขา เมื่อไม่นานมานี้เขาเพิ่งทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อใจหญิงสาวหัวหน้าวงเกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยมของญี่ปุ่นและเธอก็กลายเป็นคู่รักของเขา เหตุนี้เกิร์ลกรุ๊ปกำลังแสดงวาไรตี้โชว์ทางทีวีโตเกียวในวันนี้ ดังนั้นเออิจิ ทาคาฮาชิจึงตั้งใจจะแอบออกไปคืนนี้และค้างคืนกับเธอสักหน่อย อีกฝ่ายหนึ่งกระตือรือร้นที่จะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับเขา และโดยธรรมชาติแล้วเขาก็เห็นด้วย ภายใต้การกระตุ้นของฮอร์โมนเออิจิ ทากาฮาชิ เขาจึงเตือนพ่อของเขาว่า ให้พ่ออยู่ที่บ้าน อย่าเพ่นพ่านไปไหน รอการเตือนให้พายุพัดผ่านไป จัดคนใต้บังคับบัญชามาเฝ้าระวัง จากนั้นเขาก็ย่องออกไปข้างนอกเงียบๆและมุ่งหน้าไปยังที่หรูหราที่สุดในใจกลางเมือง ไนท์คลับในชิบูย่าโตเกียว บทที่ 1662 ในคลับเฮาส์ระดับไฮเอนด์นั้นเขามีห้องส่วนตัวระดับไฮเอนด์คงที่ตลอดทั้งปี ซึ่งการตกแต่งนั้นหรูหราซ่อนเร้นและเป็นส่วนตัวและเป็นบ้านเกิดของดาราสาวชาวญี่ปุ่น ขบวนรถโรลส์รอยซ์จำนวน 3 คันพาทาคาฮาชิเออิจิไปยังชิบูย่าและในขณะเดินทางเขาก็ตื่นเต้นมากตั้งตารอดาราสาวญี่ปุ่นในคืนนี้ เมื่อขบวนรถแล่นผ่านทางเดินใต้ดิน รถบรรทุกคันหนึ่งจู่ๆก็เบรกและชนกับทิศทางขวางถนนโดยฉับพลัน และจอดขวางถนนทั้งสาย รถเก๋งสีดำหลายคันขับตามหลังทันที ขวางทางโรลส์รอยซ์ 3 คันของตระกูลทากาฮาชิ บอดี้การ์ดในรถคันที่วิ่งตามตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และพวกเขาก็ชักปืนออกมาเพื่อปกป้องทากาฮาชิ เออิจิ อย่างไรก็ตามในรถตู้สีดำที่อยู่ข้างหลังอีกคัน มีคนกลุ่มใหญ่ในชุดดำที่มีอาวุธปืนสงครามอัตโนมัติครบมือก็กระโดดออกมา อาวุธปืนในมือของคนเหล่านี้ล้วนเป็นปืนไรเฟิลอัตโนมัติและปืนกลเล็ก พลังยิงนั้นแข็งแกร่งกว่าบอดี้การ์ดของตระกูลทากาฮาชิมาก ก่อนที่บอดี้การ์ดทั้ง 8 คนของตระกูลทากาฮาชิจะปลดเซฟปืน 11 มิลลิเมตร ได้ปืนกลเล็กมินิมิอัตโนมัติก็หันปลายกระบอกไปทางพวกเขาแล้วจากนั้นฝูงห่ากระสุนเป็นร้อยก็รัวมาที่บอดี้การ์ดทั้ง 8 และคนทั้งหมดก็ร่วงลงเป็นแถว ในเวลานี้เออิจิทาคาฮาชิกับรถโรลส์รอยซ์ที่อยู่ตรงกลางก็ตกตะลึงไปแล้ว ในรถของเขามีคนขับเพียงคนเดียวและผู้ช่วยหนึ่งคน ซึ่งทั้งคู่เป็นคนธรรมดาและพวกเขาไม่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้เลย และคู่ต่อสู้ไม่เพียงแต่มีผู้คนจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังมีอาวุธที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย มันถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ ทากาฮาชิเออิจิรู้สึกกลัวมากจนรีบโทรหาพ่อและพูดด้วยความตื่นตระหนกพ่อ ช่วยผมด้วยพ่อ ผมอยู่ท่ามกลางฆาตกรมาช่วยผมด้วย มากิทากาฮาชิโพล่งออกมา อ้าวนี่แกไม่ได้อยู่บ้านเหรอ นักฆ่าอยู่ที่ไหน ทาคาฮาชิเออิจิทรุดตัวลงและร้องไห้ พ่อครับผมแอบออกมาข้างนอก ระหว่างทางไปชิบูย่า ผมถูกล้อมโจมตีอย่างกระทันหันและบอดี้การ์ดก็ตายหมดพวกเขากำลังมาหาผมแล้วครับพ่อ คิดหาวิธีช่วยชีวิตผมหน่อยผมยังไม่อยากตาย มากิทาคาฮาชิรู้สึกเพียงว่าท้องฟ้ากำลังหมุน และเขาตะโกนด้วยเสียงแหบแห้ง บอกพวกเขาสิฉันสามารถให้พวกเขาได้ไม่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไร ตราบใดที่พวกเขาไม่ทำอะไรแก ทันทีที่เสียงหายไปกลุ่มคนชุดดำได้ล้อมโรลส์รอยที่ทากาฮาชินั่งอยู่แล้ว ทาคาฮาชิเออิจิรีบออกจากรถและตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย พ่อของฉันบอกว่าไม่ว่าคุณต้องการเงินมากแค่ไหน ก็สามารถทำให้คุณพอใจได้ หัวหน้าชุดดำยิ้ม เงินเหรอพวกเราตระกูลอิโตะไม่สนเรื่องเงินหรอก สิ่งที่เราอยากได้คือชีวิตของทุกคนในตระกูลทากาฮาชิ ตอนนี้เราจะส่งนายไปก่อนแล้วเราจะส่งพ่อของแกและทุกคนในตระกูลไปอยู่กับแก ทาคาฮาชิเออิจิตกใจมากจนล้มลงและคร่ำครวญอย่างบ้าคลั่ง ขอร้องว่าอย่าฆ่าฉันเลยฉันยังเด็ก ฉันไม่อยากตาย มากิทากาฮาชิยังตะโกนสุดเสียงทางโทรศัพท์ว่า ปล่อยลูกชายของฉัน มีอะไรมาคุยกับฉัน หัวหน้าชุดดำเยาะเย้ย โอ้ นี่ยังโทรหาประธานทาคาฮาชิอยู่เหรอ ดีมากประธานทาคาฮาชิฟังเสียงกรีดร้องของลูกชายคุณก่อนตาย ท้ายที่สุดเขาก็ทุบกระจกโรลส์รอยซ์ด้วยพันท้ายปืน แต่ทันทีที่ปืนเล็งมาที่ทาคาฮาชิ เออิจิเมื่อเห็นน้ำตาบนใบหน้าของทาคาฮาชิ เออิจิเขาก็หยิบปืนกลับทันที ทากาฮาชิ เออิจิคิดว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วและโพล่งออกมาอย่างตื่นเต้น คุณต้องการเท่าไหร่ถ้าคุณพูดตัวเลขพ่อของฉันจะจ่ายเงินให้คุณทันที โอเคนะใจเย็นๆ ทาคาฮาชิคิดว่าสิ่งต่างๆได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นและโพล่งออกมา ฉันสามารถให้เงินคุณ100 ล้านดอลลาร์ให้เดี๋ยวนี้ ชายชุดดำหัวเราะและพูดอย่างเคร่งขรึม คุณสองคนคิดมากเกินไปฉันแค่ต้องการเปลี่ยนวิธีการเล่น เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วเขาก็หันไปมองคนของเขาแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า เอาน้ำมัน2ถังออกจากท้ายรถแล้วเผามันทั้งคนและรถ บทที่ 1663 5 นาทีต่อมาคือความเจ็บปวดที่สุด ทรมานที่สุดและ 5 นาทีที่พังทลายที่สุดในชีวิตของทาคาฮาชิ เขาไม่กล้าที่จะวางสายเพราะเขารู้ว่าเสียงต่อไปที่เขาได้ยินอาจเป็นเสียงสุดท้ายที่ลูกชายของเขาทิ้งไว้ในโลกนี้ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเขายังชัดเจนในใจได้ว่าอีกฝ่ายจะทรมานลูกชายจนตายและทำให้เขาต้องเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ในฐานะผู้เป็นพ่อคงไม่มีใครที่อยากจะฟังเสียงกรีดร้องของลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย แต่เขาไม่มีอำนาจและไม่มีทางเลือก ทันทีหลังจากนั้นฆาตกรก็เทน้ำมันเบนซินลงในรถโรลส์รอยซ์คันที่เออิจิกำลังนั่งอยู่ และแม้แต่เสียงตะโกนอย่างบ้าคลั่งของเออิจิในรถก็ถูกมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง หลังจากเทน้ำมันลงไปทั่วคันแล้ว หัวหน้าแก๊งก็หยิบบุหรี่หนึ่งมวนออกมา เขาใช้กล่องไม้ขีดไฟจุดบุหรี่อย่างเย็นชาสูดเข้าเต็มปอดอย่างแรงแล้วโยนไม้ขีดไฟที่ยังไม่อยู่ไปที่รถโรลส์รอยซ์ทันที โรลส์รอยซ์ที่หรูหราที่สุดก็กลายเป็นทะเลเพลิงในทันที และเปลวไฟภายในก็พุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ในรถเสียงกรีดร้องของทาคาฮาชิเออิจิ ผู้ช่วยของเขาและคนขับรถทั้งหมดนั้นเหมือนนรกบนดิน อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์หัวใจของมากิทาคาฮาชิแทบจะสลายร้องไห้ปานจะขาดใจ และเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็กินเวลานานกว่า1 นาทีก่อนที่ในที่สุดเสียงทุกเสียงก็เงียบไป ทากาฮาชิรู้ดีว่าลูกชายของเขาตายแล้ว และเป็นไปไม่ได้ที่จะเจอแม้แต่เถ้าถ่าน ในขณะนี้ความโกรธแค้นได้เผาผลาญสติของเขาไปแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ อิโตะยูฮิโกะ มึงฆ่าลูกชายของกูกูจะฆ่าพวกมึงทั้งตระกูลกูจะล้างแค้นให้สาสมมึงกับกูจะได้เห็นดีกันเดี๋ยวนี้และตอนนี้ เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็โทรไปหารองหัวหน้าของตระกูลเถิงหลินทันที และทันทีที่เขาอ้าปากพูดมากิทาคาฮาชิ ก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ตระกูลอิโตะฆ่าลูกชายของฉันและสมาชิกนินจาทั้งสี่ของตระกูลเถิงหลินก็เป็นฝีมือของเขา ฉันอยากให้คุณฆ่าลูกสาวของอิโตะทาเคฮิโกะ เดี๋ยวนี้ จากนั้นแล้วก็ฆ่าไอ้หมาแก่อิโตะทาเคฮิโกะคนต่อไป เสียงของอีกฝ่ายสั่นสะท้านทันที คุณทาคาฮาชิไม่ต้องห่วงคนของเรากำลังจ้องมองที่คฤหาสน์ตระกูลอิโตะ ในเกียวโตลูกสาวของอิโตะยูฮิโกะมีอาการบาดเจ็บคงไม่มีโอกาสต่อต้านเราได้ คืนนี้ฉันจะฆ่าเธอเอง มาจิทาคาฮาชิตะโกนด้วยเสียงแหบฆ่าเธอเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอ ผมอยากให้คุณฆ่าเธอเดี๋ยวนี้ ผมอยากให้คุณตัดหัวเธอทั้งเป็นแล้วส่งวิดีโอมาให้ฉัน ฉันจะส่งให้มันดูเองให้ฉันได้ยินเสียงของมันด้วยหูของฉันเอง ลูกชายของฉันเสียชีวิตอย่างอนาถ ฉันอยากให้มันเห็นหัวลูกสาวของมันในสถานที่แปลกๆ อีกฝ่ายพูดทันที เอาละคุณทาคาฮาชิฉันจะสั่งให้พวกเขาฆ่าเธอเดี๋ยวนี้ ในเวลาเดียวกัน เกียวโต หิมะเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ในหิมะที่ตกหนักนี้เย่เฉินได้สังเกตนานาโกะอย่างเงียบๆเป็นเวลาเกือบ10 นาที ที่เธอแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความงุนงง บางครั้งก็ก้มลงเก็บเกล็ดหิมะสีขาวจากพื้นดิน การเล่นคนเดียวดูเหมือนเธอจะมีความสุขมาก ในขณะที่เย่เฉินตัดสินใจจะลงไปหาเธอ ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าจากความมืดในระยะไกล มีเงาสีดำหลายเงากำลังเคลื่อนไหวจากตำแหน่งของเขาด้วยความเร็วที่เร็วมาก เมื่อพิจารณาจากท่าทางการวิ่งและการหายใจขณะวิ่ง เงาสีดำเหล่านี้ค่อนข้างคล้ายกับนินจาทั้งสี่ เย่เฉินตื่นตัวในทันที คนเหล่านี้ควรเป็นนินจาทั้งหมด นอกจากนี้ยังเป็นนินจาของตระกูลเถิงหลินอีกด้วย บทที่ 164 เย่เฉินรู้สึกได้ว่าพวกเขามาไม่ดีแน่ ดังนั้นเขาจึงซ่อนออร่าของเขาในทันทีและสังเกตมันอย่างลับๆ คนเหล่านี้กระโดดข้ามกำแพงด้วยความเร็วที่คล่องตัวมาก แล้วรีบวิ่งมุ่งหน้าไปหานานาโกะจากหลายทิศทาง แม้ว่านานาโกะจะได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ยังไม่หายดี แต่เธอก็ยังคงเป็นปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ ด้วยความเฉียบแหลมที่สูงมาก เธอสังเกตเห็นคนทั้ง6คนนี้แล้วก่อนที่พวกเขาจะเข้าใกล้ ในขณะนี้นานาโกะต้องการตะโกนเรียกแม่บ้านในลานอื่นให้มาช่วยแต่เมื่อเธอกำลังจะขอความช่วยเหลือ จู่ๆเธอก็ล้มเลิกความคิดนี้ เพราะจากร่างของทั้ง6คนนี้เธอสามารถเห็นได้ว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นนินจาโดยไม่มีข้อยกเว้น แม้ว่าครอบครัวของฉันจะมีนินจาแต่ทุกคนล้วนอยู่ในโตเกียวไม่ใช่ในเกียวโต ความแข็งแกร่งของนินจานั้นแข็งแกร่งมาก ความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงนั้นแข็งแกร่งจริงๆ ถึงแม้เธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บก็เกรงว่าจะไม่สามารถเอาชนะนินจาธรรมดาได้ นับประสาอะไรมีตั้ง6คน และดูเหมือนว่าอย่างน้อยพวกเขาก็มีความแข็งแกร่งเทียบเท่านินจาระดับกลาง ในขณะนี้เธอเข้าใจว่าการรวบรวมคนทั้งหมดในคฤหาสน์นี้ เกรงว่าจะไม่สามารถต้านทานทั้ง6คนนี้ได้ ในกรณีนี้จะไปร้องขอความช่วยเหลือและปล่อยให้คนอื่นตายเพื่อตัวเองไปทำไม ท้ายที่สุดคนกลุ่มนี้มาเพื่อตัวเธอเองตั้งแต่แรกเห็น ดังนั้นเมื่อเธอเห็นคนทั้ง6คนนี้วิ่งมาหาตัวเอง เธอก็เลยรีบพูดอย่างถ่อมตน ผู้อาวุโสทั้งหลายหากพวกคุณมาเพื่อปลิดชีพฉัน ฉันจะไม่ต่อต้านแต่ได้โปรดไว้ชีวิตคนในบ้านที่เหลือ คนเหล่านั้นไม่ใช่ลูกหลานของตระกูลอิโตะ แต่เป็นเพียงคนใช้ที่ทำงานในตระกูลอิโตะเท่านั้น ผู้นำนินจาเยาะเย้ย ฉันได้ยินมานานแล้วว่าคุณหนูคนโตของตระกูลอิโตะนั้นไม่ธรรมดา เมื่อฉันเห็นในวันนี้มันพิเศษจริงๆหลังจากนั้นเขาก็ชักมีดออกมาแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า เป็นความจริงที่เรามาที่นี่เพื่อเอาชีวิตของเธอ วันนี้เพื่อให้พ่อของเธอชดใช้เขาแอบสังหารสมาชิกในตระกูลเถิงหลิงของฉันและฆ่านายน้อยของตระกูลทากาฮาชิ วันนี้ฉันจะให้เธอจ่ายดอกเบี้ยชดใช้ด้วยชีวิตก่อน เย่เฉินตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ อะไรนะทากาฮาชิเออิจิ ตายแล้วเหรอดูเหมือนว่าโตเกียวจะไม่สงบสุขหลังจากที่เขาออกจากโตเกียวมา ในเวลานี้นานาโกะซึ่งถูกล้อมรอบด้วยนินจา6คนในลานบ้านโพล่งออกมา เป็นไปไม่ได้ พ่อของฉันไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอน เรื่องนี้คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดอีกเรื่องหนึ่งแน่ เข้าใจผิด ชายคนนั้นกัดฟันและสาปแช่ง เขาแช่แข็งนินจาทั้งสี่ของตระกูลเถิงหลิงให้เป็นไอติมที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และเผานายน้อยของตระกูลทากาฮาชิเป็นตอตะโก บอกฉันทีว่านี่เหรอเป็นความเข้าใจผิด นานาโกะพูดอย่างแน่วแน่ ฉันรู้จักพ่อของฉันแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนดีนักแต่อย่างน้อยเขาก็มีความยับยั้งชั่งใจ แม้ว่าสองตระกูลจะเป็นศัตรูเขาก็ซื่อตรงและไม่เคยลอบกัดใคร ชายคนนั้นเยาะเย้ยและกล่าวว่า โบราณว่าไว้รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเธออาจจะไม่รู้และไม่เข้าใจพ่อของเธอจริงๆก็ได้ แต่ไม่เป็นไรเธอไปรอพ่อของเธอที่นรกเลยละกัน หลังจากพ่อเธอตามไปแล้วไปถามกันเอาเองก็แล้วกัน เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็พูดกับคนข้างๆเขาทันทีว่า เอามือถือออกมาถ่ายวิดีโอฉันจะส่งวิดีโอการตัดหัวไปให้นายทาคาฮาชิ ได้ครับ หัวหน้านินจาหยิบดาบนินจาที่แหลมคมออกมาจากเอวของเขา เป็นแสงเย็นวาบและพูดกับนานาโกะ อิโตะไปตายซะเถอะ นานาโกะพยักหน้าเงียบๆแล้วหลับตาสารภาพชะตากรรมของเธอ และพึมพำกับตัวเองด้วยความเศร้า เฉินคุงหากชาติหน้ามีจริงฉันหวังว่าเราจะได้เกิดมาเจอกันอีกครั้งนะ ลาก่อน หัวหน้านินจาถอนหายใจเบาๆ ฉันจะทำให้เธอตายอย่างมีความสุข และฉันหวังว่าเธอจะไม่เกิดในตระกูลที่ร่ำรวยในชีวิตหน้า เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็ยกดาบนินจาขึ้นสูงแรงทั้งหมดรวบรวมไปที่แขนพร้อมที่จะสับคอของนานาโกะได้ทุกเมื่อ ในเวลานี้ชีวิตเธอสิ้นหวังไปหมดแล้ว ดวงตาที่สวยงามของเธอถูกหลับอย่างแน่นหนา รอเวลาที่โชคชะตามาถึงในที่สุด ในขณะที่มือของชายคนนั้นกำลังฟันคมมีดลงมา ทันใดนั้นดาวกระจายก็พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วผ่านอากาศด้วยความเร็วที่เร็วมาก ชูริเคนดาวกระจายที่มีพิษสูงก็พุ่งปักตรงกลางหน้าผากระหว่างคิ้วของเขาทั้งสองข้างทันที ตามด้วยเสียงกรีดร้อง และคนที่กำลังจะตัดหัวนานาโกะก็ยืนนิ่งเสียชีวิตคาที่อย่างกระทันหันในเวลานี้ ในที่สุดเย่เฉินก็มีเหตุผลในการเคลื่อนไหวแล้ว บทที่ 1665 ก่อนที่ชายเพชฌฆาตคนนี้จะยกดาบนินจา อีก5คนได้ถอยหลังไป2ก้าวสาเหตุเป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการให้เลือดสาดกระเซ็นมาถูกตัวเอง อย่างไรก็ตามสายตาของพวกเขายังคงจ้องมองมาที่นานาโกะเพื่อรอเห็นฉากนองเลือดที่จะมาถึง และนานาโกะก็พร้อมที่จะพบกับความตาย อย่างไรก็ตามภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นได้หยุดอย่างกระทันหันในขณะนี้ ดาบนินจาถูกชูขึ้นสูงปลายดาบชี้ฟ้าและคนอื่นๆไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงลงมือช้าจัง เมื่อพวกเขามองไปอีกทีก็พบว่าเพชฌฆาตที่ถือมีดนั้นตายแล้ว ดาวกระจายยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตรยังคงปักอยู่บนหน้าผากตรงกลางคิ้ว เนื่องจากบาดแผลนั้นค่อนข้างเล็กมาก จึงมีเลือดค่อยๆหยดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและหยดลงบนหิมะสีขาวหนาเปลี่ยนเป็นสีแดงสดคนทั้งหมดก็แทบเป็นลมในทันที เมื่อคนเหล่านี้ตกตะลึงและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาพบว่าอาวุธที่ปักหน้าผากเพชฌฆาตช่างคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ คนที่จับโทรศัพท์กำลังถ่ายวิดีโออยู่ตะโกนด้วยความสยดสยอง อะ นี่คือดาวกระจายของชิงเทียน นี่คือดาวกระจายของศิษย์พี่สี่เหรอ หลังจากที่เย่เฉินฆ่าเขาแล้วเขาก็เก็บชูริเคนดาวกระจายทั้งหมดเอาไว้ และมันก็มีประโยชน์ในเวลานี้ 5คนที่เหลือตกใจกระทันหัน การจากไปอย่างน่าเศร้าของชิงเทียน และนินจาทั้งสี่ทำให้พวกเขาต้องตกตะลึง ตอนนี้ชูริเคนของชิงเทียนได้ฆ่าสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาไปอีกคน จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ถึงขั้นวิกฤต คนที่ถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือ เขาโยนโทรศัพท์ทิ้งและโพล่งออกมาอีกสี่คน เตรียมตัวตั้งรับและโจมตี อีกสี่คนเพิ่งพักฟื้นชั่วขณะหนึ่งและหยิบมีดนินจาออกมาทีละเล่ม ทั้งห้าคนสร้างวงกลมเล็กๆไว้ข้างหลังและแต่ละคนต่างก็ระวังทิศทางที่แตกต่างกัน นี่คือรูปแบบการที่นำไปใช้บ่อยที่สุดเมื่อนินจากำลังป้องกันตัวเอง ในเวลานี้นานาโกอิโตะได้ยินการเคลื่อนไหวและลืมตาขึ้น และทันใดนั้นก็พบว่าชายที่กำลังจะฟันดาบกลายเป็นศพที่ยืนนิ่ง ในขณะที่อีกห้าคนสร้างรูปแบบการป้องกันเหมือนศัตรูตัวโต เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นหนึ่งในห้าคนก็ล้มฟุบลงมาที่กองหิมะที่หนาทึบ ผู้คนรอบๆตัวเขารีบเอื้อมมือออกไปและพลิกตัวเขากลับแต่กลับพบว่ามีดาวหนึ่งดวงปักอยู่ตรงกลางหน้าผากระหว่างคิ้วของเขา ชายคนหนึ่งชี้ไปที่กำแพงและพูดอย่างประหม่าศัตรูที่กำแพง เป็นผลให้คนที่เหลืออีกสี่คนเลิกใช้รูปแบบการป้องกันตัวมาเป็นแบบหน้ากระดานเรียงหนึ่ง โดยจ้องมองไปในทิศทางที่ชูริเคนยิงมาในตอนนี้ หนึ่งในนั้นตัวสั่นและพูดว่า เฮ้คนเก่งจริงเขาไม่ลอบกัดหรอกโว้ย ออกมาถ้าแกมีความสามารถ แม้ว่าเขาจะพูดอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดว่าคำพูดแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายจะตอบสนองจริงๆ ท้ายที่สุดคำนี้ฟังดูเด็กเกินไป ฝ่ายตรงข้ามจะหลอกตัวเองได้อย่างไรถ้าเขามีความแข็งแกร่งเช่นนี้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครคิดว่าทันทีที่สิ้นเสียงพูดของเขา ร่างมืดก็กระโดดลงมาจากบนกำแพงในทันใด ทันใดนั้นเงาดำก็ก้าวเข้ามาอย่างสบายๆและเดินก้าวเข้ามาหาพวกเขา ทุกครั้งที่เงาดำเหยียบย่ำพื้นหิมะจะลั่นดังเอียดบนพื้นเป็นจังหวะทำให้หัวใจของคนทั้งสี่หวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้นานาโกะยังจ้องไปที่เงาดำด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเธออยากรู้ว่าชายที่ช่วยเธออย่างลับๆคือใคร และเมื่อเงาดำใกล้เข้ามาหาเธอเรื่อยๆเมื่อเธอเห็นสิ่งนี้ตัวเธอก็ราวถูกฟ้าผ่าทันที เธอไม่เคยคิดฝันว่าคนที่ช่วยชีวิตเธอจะเป็นเย่เฉิน คนที่เธอคิดถึงมานานแล้ว ในขณะนี้นานาโกะคิดว่าเธอเข้าใจผิดหรือเปล่า มีอาการประสาทหลอนหรือเปล่า ดังนั้นเธอจึงขยี้ดวงตาของเธอและมองอย่างระมัดระวัง